อะไรอ่ะ
แล้วไง พี่ตุ๊กกี้บอกว่าจะเอาอะไรมาฝากลูก
ลืม
โอ้ ยังไม่ได้ข้ามวันเลยนะลืมแล้วเหรอ
ดีใจ
ตื่นเต้นไหม เนี่ยโอ้จะเยอะมาก
ใช่ไหมเนาะ อื ม
แต่ว่าลูกต้องสัญญาก่อนว่าลูกต้องไปพูดบนเวทีว่าหนูสวยไหมคะ เนี่ยที่ใส่มาเนี่ยพี่ตุ๊กกี้ซื้อให้นะพูดนะอ่าห้ามลืม
เออเนี่ย
เห็นไหม
โอ้โห
โอ้
เยอะ
มาก เยอะมากไม่หมด
โอ้
โอ้โห ลูกต้องนั่ง
โอ้ย ทำไงก่อนลูกหนูทำไงขอบคุณค่ายัง
เราก็ทำไงอะไรก่อนหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าลูกก็ต้องนั่งเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้ติดให้เลยติดให้เลยนะแล้วลูกก็ต้องพูดออกทีวีนะว่าแบบนี้วันนี้หนูสวยมากเพราะว่าพี่ตุ๊กกี้อ่ะเขาเอากิฟมาฝากหนู
นั่งเก้าอี้ลูก
ชุดเดียวกันเลยชมพูใช่ค่ะชมพูเลย เขียน
ชมพูหมดทุกสีเลย
ใช่ค่ะ
อืม
หนูเป็นคิตตี้นะพี่ตุ๊กกี้ติดให้เลยนะ
ค่ะ
ติดเต็มหัวไปเลยถ้าใครถามนะบอกว่าพี่ตุ๊กกี้อ่ะซื้อมาฝากพี่ตุ๊กกี้เขารู้ว่าหนูอ่ะจะมาออก หัวท้ายตายก่อนนี่ลูกนะลูกก็บอกเลยบอกทุกคนในรายการเลยว่า
แม่ พี่ตุ๊กกี้ติดให้เต็มหัว
อ๋อ ติดให้เต็มหัวเลยติดให้เต็มหัวเลยนี่น่ารักมากพอติดปุ๊บเนี่ยก็จะ
เดี๋ยวต้องมาเลย โอ้โห
เด็กก็จะแบบน่ารักเลยอ่ะเด็กอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเนาะรอพี่ตุ๊กกี้คนเดียวเหรอลูก
รอพี่ตุ๊กกี้คนเดียว
ทำไมอ่ะคนอื่นก็ไม่มาเล่นด้วยเหรอ
อืม
โอ้ตาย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  ลูกสาวตุ๊กกี้เนาะ ไปเกิดที่ไหนมาจะไปเพิ่งมาเจอกันเนี่ยฮะ ลูกสาวตุ๊กกี้ เออวันนี้ไม่ขายปลาเหรอคะ
ไม่ได้ขายค่ะ
หยุดหยุดนะ
ทำไมอะลูก
มาจ้องเวิร์กพอยต์
อ๋อมาช่องเวิร์กพอยต์จริงๆมาช่องเวิร์กพอยต์ก็เอาปลามาขายได้
อ๋อ
เออติดแค่นั้นสวยแล้วนะอุ๊ย
เจอแล้วอ่ะ
อ๋อ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้ว
เอ้ยยังไง
เนี่ยมาดูซะก่อน
ใครแล้วอืมแม่ลูก
เออแม่ลูกเจอกันแล้วนะ
เออแม่ลูกเจอกันแล้วค่ะ
แม่ลูกตามมากันเจอกันแล้วกัน
ติดแค่นั้นลูกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวที่เหลือหนู
ติดที่ตลาดนะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว พอพอหนูเลิกเลิกไปเลิกออกห้องเวิร์กพอยต์แล้วเดี๋ยวแล้วหนูเอาไปไว้ที่ชั้นที่บ้าน
อ่ะแล้วจะมีคนหยิบถึงไหม
อ๋อ
ที่ฉันน่ะหยิบคุยหยิบถึงนะหายนะ ไม่หายนะ อันนี้เก็บอันนี้เก็บให้แม่เก็บไว้ให้ไปติดที่ตลาดไม่รู้นะแต่นั้นออกทีวี เออวันนี้เออคุณมาทำอะไรคะ
มา มาออกรายการหารายได้ก่อนค่ะ
อุ้ยวันนี้คุณสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วแล้วข้างบนอะไรยังไงคะน่ะ
กิฟต์ค่ะ
ได้มันยังไงครับ
อืม พี่ตุ๊กกี้ซื้อให้ค่ะ
ซื้อให้ตอนไหนครับ
ซื้อให้ตอนนี้แหละค่ะ
ตอนนี้
พี่ตุ๊กกี้สวยป่ะตัวจริงพี่ตุ๊กกี้สวยป่ะ
สวยมาก
ที่สุด
สวยมากอื
แม่เก็บไว้นะคะ
ม
ปกติ